ไปกันต่อดีกว่าครับ เมื่อวานเรียกว่าโอ้โห สุดยอดนะครับ เราได้ผู้ชนะแล้วชิงช้าสวรรค์ 2023 นะครับ ปิดฉากครับ การกลับมาหมุนอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งสำหรับชิงช้าสวรรค์ 2023 ครับ เมื่อวานเรียกได้ว่าเป็นการพูดถึงจากแฟนๆ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ grand finale นะครับ โดยเป็นการแข่งขันสุดท้ายของ 2 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนนาหลวงจากกรุงเทพ และโรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำจากนครราชสีมานะครับ โดยมาถึงวินาทีแห่งการตัดสินครับ โรงเรียนที่ได้แชมป์ได้แก่โรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่สามารถคว้าใจคณะกรรมการไปได้อย่างสมศักดิ์ศรี จนได้ครองตำแหน่งแชมป์พร้อมรับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษา 1 ล้านบาทครับพี่กี้ครับ
สำหรับโรงเรียนนาหลวงจากกรุงเทพได้ตำแหน่งรองแชมป์อันดับหนึ่งนะคะทุนการศึกษา 500,000 บาท เราไปเจอแม่ทัพเลยน้องอุ้มนะคะ จากเทศบาล 4 เพาะชำจะเปิดเผยเรื่องราวการนำโรงเรียนมาคว้าแชมป์ในครั้งนี้ ความรู้สึกครั้งนี้เป็นอย่างไร เชิญค่ะ
เชิญครับ
ก็ความรู้สึกที่ได้แชมป์ในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ มีขาดคนไป แต่ก็พวกเราก็สู้มาตลอดในวันนี้ หรือว่าจะวันอื่นๆ ตั้งแต่ 2022 จนถึง 2023 พวกเราไม่เคยหยุดสู้ค่ะ ฝากติดตามผลงานพวกเราต่อไปด้วยนะคะ ค่ะอันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้ ความคิดหรือว่า ประสบการณ์ต่างๆ ให้เราได้มีประสบการณ์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูที่
นี่คือความมานะความพยายามความฝึกฝน ซึ่งได้มาจากความสามัคคีและก็สวยงาม และก็สำเร็จแบบนี้ รายการชิงช้าสวรรค์ 2023 ยังไม่จบนะคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามเทปพิเศษจากการฉลองแชมป์กันต่อได้ในวันเสาร์หน้าค่ะ เวลา 15:45 น.ทางช่อง Workpoint เวลาเดิมของเรานะจ๊ะ
ขาฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม